คุณผู้ชมฮะมาแสดงความยินดีกับคุณลุงท่านนี้เขาดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งจากการฝัน
ค่ะ
ก็ไม่แปลกนี่
ฝัน ฝันว่าอะไรฝันว่าได้จับนมสาว
เฮ้ย
ตื่นเช้ามาตีความเป็นการตีเลขแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ถูก
ใครตีให้
ตีเองนักเลงพอ
โอ้โห
อ่าเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่าโหถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ฝันว่าเห็นผู้หญิงมานอนนอนให้ดู
นอนแก้ผ้า
นอนแก้ผ้าให้ดูแล้วผมก็ไป กำนมเขานะครับสองมือ
จับนมสองข้าง
จับนมสองข้างผมก็ตีเป็นสี่หนึ่งห้าหนึ่ง ตอนเช้ามีคนมาขายลอตเตอรี่เข้ามาบ้านพอดีครับ ผมก็เลยซื้อไว้สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ครับอย่างนี้เลยครับ
ถ้าดีใจต้องต้องหอมแก้มนะ ดีใจต้องหอมแก้ม ต้องหอมแก้มนะ หอมแก้มนะ ไม่หอมคืนเหรอไม่หอมไม่หอมคืนเหรอ
อ่าอันนี้มันงานแต่งงานหรือว่างานอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ยิ่งยินดีกว่าแต่งงานอีกคุณถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ
สิบสองล้านนะจ๊ะ
ก็คุณลุงท่านนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะเขาฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้า
อืม
แล้วแถมในฝันนั้นเขายังยื่นมือไปจับที่หน้าอกของผู้หญิงด้วย
เออ
ตื่นเช้ามาอย่างแรกเลยนะคุณลุงท่านเนี้ยที่เป็นคนดวงดีที่ชื่อว่าคุณลุงเพ็งดีเนี่ยไม่กล้าบอกเมีย กลัวฮะถ้าเกิดว่าเล่าฝันนี้ให้เมียโดนเลยนะโดนตบโดนด่าเลยนะแล้วไม่มีโอกาสหรอกที่จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่แกเลยอุบความฝันนี้เอาไว้
อือหือ
แล้วก็ตีความด้วยตัวแกเอง
ค่ะ
ตีเองนักเลงพออ้าวงั้นฝันเนี้ยตีความอย่างไร
เออ อืม
ฝันว่าได้จับนมผู้หญิง
เออ
ไอ้มือที่ใช้จับมีอะไร
มีมือ
มีห้านิ้วสิ
ใช่
มีห้านิ้วตีความเป็นห้า
อ๋อก็เลยห้าแล้วหนึ่งอ่ะ
ไอ้หนึ่งนี้มายังไงเพราะถ้าหน้าอกของผู้หญิงมันต้องมาเป็นคู่
หรือเขาจับมือเดียว
เออใช่
ถูกต้องจับทีละมือ
ก็เลยก็เลยมือเดียวมีห้านิ้ว
อ๋อ
อ่ะ
แล้วก็จับทีละหนึ่ง
อ่ะก็เลยตีเป็นห้าหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดว่าจับพร้อมกันสองมือก็จะเป็นหนึ่งศูนย์สอง
โอ้ย ห้าสอง
โอ้ไปเลยเปื่อยแล้วแต่เรื่องของเรื่องห้าหนึ่งแกตีความเอาไว้แล้วและอีกชุดหนึ่งก็คือสี่หนึ่งแกบอกว่าต้องซื้อเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
แล้วแกไปเจอกับแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่พอดีในช่วงเช้าแกก็เลยขอกว้านซื้อไอ้เลขท้ายห้าหนึ่งกับสี่หนึ่งเอาไว้
อืม
อืม
กลายเป็นว่าเมื่อมีการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งออกมาที่เป็นเจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกคุณลุงเพ็งดียังไม่รู้นะครับเพราะแกคิดว่าว้ายตายแล้วรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ถูกแค่สองตัวท้ายก็คือแค่แค่ถูกแค่นั้นแล้วเผลอๆก็ไม่ได้รางวัลถ้าไม่ได้ไปตรวจ
คืออ่ะ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันห้าหนึ่งเป็นเลขท้ายสองตัวเนี่ยเขาจะได้เงินแต่ถ้าห้าหนึ่งเนี่ยมันเป็นรางวัลที่หนึ่งอ่ะถ้าถูกแค่สองตัวมันไม่ได้ตังค์
อืม ใช่ อ่า ใช่ไงก็สรุปว่าตอนแรกคิดว่าไม่ได้แต่พอไปตรวจจริงๆจังๆแล้วเอาเฮ้ย ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่นะ
โอ้โหยิ่งกว่าเลขท้ายสองตัวอีกจ้า
บอกลูกหลานจองตั๋วให้หน่อย
ตั๋วไปไหน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
จะบินมากรุงเทพไปที่นนทบุรี
นี่
เพื่อ
เออ
ไปขึ้นรางวัลเองเลย
โอ้ไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกสองใบสิบสองล้านนั่นน่ะ
ค่ะ โอ้โหแล้วเขาเอาเงินไปไหนบ้าง
โอ้โห
เขาบอกว่าจะเอาไปสร้างสาธารณประโยชน์ก็คือไปสร้างศาลาพักศพในวัดให้กับหมู่บ้านนั่นแหละเพื่อใช้
อืม
เออ
ประโยชน์ร่วมกัน
ค่ะ
และจะจ้างหมอลำชื่อดังอย่าง
อืม
ระเบียบวาทศิลป์มาด้วย
เออเออ
งานนี้งานใหญ่นะงั้นเขาอยู่กันที่ไหนล่ะไปดูกันหน่อยเขาบอกว่าเขาอยู่กันในหมู่สิบเจ็ด
อืม
บ้านเหล่าพัฒนาตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
เฮ้ย
งานนี้บอกเลยว่าที่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมคนเสื้อลายคนนี้เป็นเพื่อนของคุณลุงเขานะนี่
คือ
นี่คืออีกคนหนึ่งที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเมื่อปีหกห้า
เดี๋ยวนะแปลว่าในตำบลแห่งนี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
อืม ใช่
หก
สองคน
หกคน
หกรายคือรวมแล้วเนี่ยมีหกรายแต่เนี่ยที่เห็นอยู่ในภาพมีสองคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ที่มาสองคนแต่ที่เนี่ยถูกไปแล้วหกคน
ย้ายสำมะโนครัวไหม
โอ้โห
ไปก่อน
<laughs>